สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่ฉันรถล้ม จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ลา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  ลาลา เอ๋ วันนี้ทำไมบ้านเงียบแปลกๆเนี่ย เฮ้ยเงียบมากเลย เหงามากด้วย ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย เอาฟ้าฝนอยู่ไหนเนี่ย ฟ้าฝนลูกอยู่ไหน ฟ้าฝน อยู่ในห้องค่ะแม่ โอ้ยฟ้าฝนแม่เรียกแล้วก็ไม่ยอมพูด เอาก็หนูกำลังเสริมความงามอยู่นะคะแม่ทำไมเหรอคะ สวยไหมคะแม่ สวยสิจ้าลูก แต่ช่วยโกนหนวดออกได้ไหมคะแม่ ได้ไหมลูกคะ แม่เขาบอกว่าถ้าเกิดโกนหนวดอ่ะมันจะเข้มขึ้น หนูก็เลยไม่อยากโกน หนูก็เลยปล่อยไว้เป็นแบบหนวดธรรมชาตินะคะ ใส่แมสแล้วมันก็แบบน่าจะปกปิดได้ดีอยู่มั้งคะ ไหนลองใส่ดิ นี่ค่ะแม่ บ้า มันทะลุแมสอ้าว หนวดแข็งเหรอเนี่ย เฮ้ยทำไมหนวดแข็งได้นะ แล้วกินข้าวยังเนี่ยลูก ยังเลย แม่ไม่ยอมตื่นมาทำกับข้าวให้หนูกินเนี่ยอุตส่าห์รอตั้งนานละ แม่ขอโทษ โหไม่ต้องมาขอโทษหนูเลยอะไปเลยไปทำให้หนูกินเดี๋ยวนี้อุตส่าห์หิวแล้วเนี่ย ดูในตู้เย็นก่อนว่ามีของหรือเปล่า โอ้ my god โบเบะเลยลูก ไปซื้อของให้แม่หน่อยเร็ว ไม่เอาหนูขี้เกียจ แม่ก็ขี้เกียจเหมือนกันเนี่ย ถ้างั้นก็ไม่ต้องกิน โอ้ยแม่ แม่ก็ไปซื้อสิหนูขับรถไม่เป็น แม่ขับรถเป็นแม่ก็ขับไปซื้อดิ อย่ามาใช้หนูเข้าใจไหม เออแม่ไปซื้อเองก็ได้ แค่นี้ใช้ไม่ได้เนาะ เอ้า พี่อีกแกะเอียงเอียงกับพี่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 ไปหมด ไปแล้วจะฝากซื้อขนมไหมเนี่ย ซื้อมาเลยค่ะแม่ซื้ออย่างมาก็ได้ โอเคโอเค เฮ้ย แค่นี้ก็ใช้บ่ได้เลยเนาะ ขับรถบ่เป็นก็ฮัดขับแม ที่ได้ขับเป็น อุ๊ยลืมไปเลยถ้าเกิดขับเป็นมันก็จะไปแว้นนะสิ ดีแล้วที่ขับไม่เป็น โอ้โห รถเร็วมากแม่ เฮ้ยเฮ้ยเบรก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 เออโอ้ยตุบโอ้ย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  แผลไม่ใช่ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บแขน ไม่รู้แขนจะหักหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเจ็บขา ขาหักแน่เลยอ่ะ โอ้ยเจ็บคอ คอหักแน่เลยอะแฮะไม่ใช่ คอหักก็ตายแล้วสิ โอ ยปวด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  ใครก็ได้ซอยข่อยแน่ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าคะ เฮ้ยฉันเห็นนะแต่ว่าฉันไม่อยากช่วยอะขี้เกียจช่วย ขอเดินออกกำลังกายสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่าฉันน่ะไม่อยากเผือกเรื่องคนอื่นน่ะ โอ๊ยช่วยด้วย ใครผ่านไปมาแถวนี้ช่วยฉันด้วยค่ะ โอ๊ย อย่างเดียวก็คือ โทรบอกให้ฟ้าฝนมารับ ไม่งั้นก็โทรบอกให้ฟ้าฝนมานี่ โอ๊ยปวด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  โอ๊ย ฮัลโหลค่ะแม่โทรมาทำไมคะ โอ๊ยไม่เป็นไรอะปวดหลังเหรอ บอกแล้วให้ซื้อของทีละนิด ไม่ใช่ขนเอาขนเอา ไม่ใช่ แล้วไม่เป็นไรอะ ปวด ปวดอะไร แม่รถล้มลูกฮะรถล้มเหรอ ใช่ แล้วแม่ทำอีท่าไหนรถล้มแล้วแม่ โอ๊ยแม่ก็แค่หมอบแค่นั้นเองอะไม่ใช่ รถชนได้ไงรถล้มได้ไง แม่ขับซิ่งเกินไปแล้วก็ผ่าไฟแดงด้วยไง โอ๊ยไม่ไหวแล้วมาหาแม่หน่อย หนูอยากรู้ว่า แม่โง่หรือโคตรโง่กันแน่เนี่ย ทั้งๆที่ไม่ต้องโทรมาหาหนู โทรไปหาเรื่องจิตให้เขามารับไง โอ้ย โง่จังเลยอะโอ้ยบุ้ยบุ้ยบึ๊ก โอ้ยแม่โทรไม่ไหวแล้วมาหาแม่ก่อนเร็วๆโอเคโอเคเดี๋ยวหนูไป อะไรเนี่ยบอกโทรหาเรื่องจิตก็ไม่โทร โทรหาโรงพยาบาลก็ไม่โทร มาโทรหาฉันแล้วฉันจะช่วยอะไรได้เนี่ยนอกจากไปหาก็โทรไปหาเรื่องจิตเนี่ย โอ้ยแม่โง่จัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกว่าโง่จัด โอ้ยไม่รู้จะโง่อะไรนักหนาเนี่ยล่าสุดด่าแม่ตัวเองแล้วหนึ่ง โอ้ย รีบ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  ขับอีท่าไหนให้มันล่มวะ แม่ก็ขับรถแข่งอยู่เด้อ แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่อยู่นี่โอ้ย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 หิวไม่ใช่แม่ลุกไหวปะเนี่ยไม่ไหวแล้วเธอบอกรุ่นจิตไม่งั้นก็รถโรงพยาบาลมารับแม่หน่อยดิลูก โอ้ยรู้แล้วค่ะ มีเคสรถล้มอยู่หน้าอยู่ข้าง มินิมาร์ทเดี๋ยวผมไปรับก่อนนะครับเอ๊ะคุณหมอคะคุณหมอจะไปรับทำไมคะ ฉันจะไปดูงานด้วยไง เอ๊ะเด็กคนนี้หายไปไหนวะเอ๊ะเพิ่งมาทำงานวันแรกอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ยคนขับรถอยู่นี่ครับผมไปมี quest ด่วน quest โอเคครับผม เปิดเสียง V V ว เออนี่แหละ จอด นี่คือคุณหมอจริงๆใช่ไหมคะเนี่ยใช่ครับไป ขึ้นรถโรงพยาบาลกันครับไปขึ้นโอ้ยขับเร็วๆครับผมโอ้ยไปด้วยไหมครับไม่ค่ะเดี๋ยวฉันขับตามไปทีหลังเดี๋ยวขับรถแม่ตามไปทีหลังค่ะโอเคครับผม ขึ้น หมอขึ้นครับผม โอ้ยดี ฟินจริงๆเลยได้กอดแขนคุณหมอแน่ หล่อหล่อแต่เมื่อกี้นี้ลากฉันเลยนะเจ็บมากเลยอะ แถมขาฉันก็เตลิดออกมาจากประตูอีกเนี่ย อึ๊บ เชิญคุณหมอครับเดี๋ยวไปเก็บรถก่อนนะครับครับผม เก็บรถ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  โอ้ยยังวะเนี่ยเก็บรถ เรียบร้อยแล้ว อึ๊บ นี่แน่โอ้ยคุณหมอคะโอ้ยกางเกงในฉันเห็นกางเกงในฉันแล้วโอ้ยสีชมพูหวานแหวว โอ้ยคุณหมอวางฉันแบบนี้เลยเหรอคะเดี๋ยวจะไปห้องเอ็กซเรย์นะครับ ไปเอ็กซเรย์กันโอ้ยนี่โรงพยาบาลหรือว่าโรงฆ่าสัตว์กันแน่เนี่ยแล้วฉันจะขับได้ปะเนี่ยคันใหญ่ขนาดเนี้ยโอ้โห หนักมาก โอ้ยหนักไม่ไหวหนักไม่ไหวโอ้โอ้เข้าสิจ้า อันนี้หมานี่นะโอ้ sorry นะคะว้ายขอโทษค่ะ sorry ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ sorry จริงๆค่ะขับไม่เป็นจริงๆค่ะโอ้ย โอ้ยติดกำแพงเลยอะ จะขับไปได้ไงวันเนี่ย โอ้ไม่ต้องการอ้อมต้องไป เอ้ยขับไปแล้วขับไปแล้วขับไปแล้ว เบรก แล้วก็เลี้ยว แล้วก็เลี้ยว ตรงนี้ ไปเลยว้าย ว้ายเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ อยู่ละ แม่อยู่ไหนคะแม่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  อุ๊ นี่แม่ฉันจริงๆเหรอเนี่ย แม่เองลูกไม่ไหวปวดมากเลยคุณหมอเป็นไงบ้างคะคือแม่ของคุณจะใช้งานแขนทั้งสองข้างไม่ได้ขาทั้งสองข้างไม่ได้นะครับต้องหยุดงานอีก7 เดือนครับฮะ7 เดือนเกินไปปะคะไม่เกินไปหรอกครับ เกินปุยมุย ครับผมเดี๋ยวคุณหมอจะตามคุณหมอมานะครับเพราะว่าจะต้องไป ห้อง ของคุณแม่นะครับ ตั้ง7 เดือนแล้วฉันจะอยู่บ้านคนเดียว เชิญนอนเองนะครับอ้าว คิดว่าจะอุ้มสิ แล้วจะนอนยังไง คะคุณหมอ ฉันใส่เฝือกทั้งตัวอย่างนี้นะคะ เฮ้ยหัวจะปวดลูก ตั้ง7 เดือนเลยเหรอฉันอยู่กันยังไงเนี่ย เงินก็ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณคุณหมอที่บอกนะคะ ฟู ไม่เป็นไรค่ะฟู เฮ้ย แม่ ว่าไงลูก แม่ทำเองเถอะนะคะ อยู่ที่นี่แค่คนเดียวเลยนะคะ หนูไปเลยนะคะ ฟู ไปยังไงอะขับรถแม่กลับไหมคะฟู ไปนะคะฟู ไปแล้ววู แม่ไม่อยู่ฉันรักอาจจะมีจิมมี่จิมมี่ใช่ไหมล่ะ ดึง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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไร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  ไปอีกคนละจ้ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย คุณหมอคะ request รถล้มอีกแล้วค่ะ ฮะ